สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ เป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์ด้วย แล้วก็วันนี้มีข่าวใหญ่นะครับ เป็นข่าวที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ Non Farm นั่นเองนะครับ สำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ในวันนี้ของทาง ฝั่งของกราฟทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินโดยโค้ชแจ็คกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อน เมื่อวานนะครับทองคำถือว่าเป็นการ วิ่งที่สุดโหดเหมือนกัน สำหรับทองคำนะครับ หลังจากที่ ตอนตีสี่ตีสามตีสี่นะครับ ของคืนวัน พฤหัสหรือเช้าวันศุกร์นั่นเองนะครับ ก็ได้มีการปาฐกถาของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้านะครับของทาง สหรัฐอเมริกากับประเทศคู่ค้าต่างๆนะครับ แล้วก็มีการขึ้นภาษีทำให้กราฟสวิงอยู่ในกรอบนะครับ สามหนึ่งสี่สี่ สามหนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ ส่งผลให้เช้าวันศุกร์ได้มีการยกตัวขึ้นไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่งที่ราคานะครับ สามหนึ่งหกเจ็ด โดยประมาณนะฮะ แล้วก็มีการไซด์เวย์อยู่ในโซนบนสักระยะหนึ่ง ในช่วงประมาณตลาดยุโรปนะครับ ก็ได้มีการย่อตัวลงมาบ้างนะนะครับ หลังจากนั้น ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็มีมีการเทลงมา ซึ่งทะลุแนวของ แนวรับ นะครับ สามหนึ่งศูนย์เก้า สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง โซนนี้ลงไปก็ไปเทสที่ราคานี้ครับ อ่า สามศูนย์หกแปด แล้วก็ สามศูนย์หกห้า ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างไกลมากๆนะ ตั้งแต่ตอนเช้าที่เราดูคุยกันไว้นะครับ แต่ระยะทาง ไม่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับทองคำนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการวิ่งลงมานะครับ จากการอาทำออทำไฮ ก็ลงมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย จุดกันเลยทีเดียวนะครับ ลงมาเทสที่ราคาโซน สามศูนย์ห้าหนึ่ง สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์ของทางยุโรปแล้วก็ทางอังกฤษนะครับ ได้มีการ ขอเจรจากับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็คือทางสหรัฐอเมริกาเรื่องของกำแพงภาษีนั่นเอง แล้วก็ช่วงค่ำ ก็ได้มีการประกาศตัวเลขนะครับ เมื่อเมื่อวานนะ ก็ได้มีการประกาศตัวเลขของทางฝั่งการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ออกมาเป็นผลดี ส่วนทาง พี เอ็ม ไอ พี เอ็ม ไอ ก็ พี เอ็ม ไอ ก็ส่งผลดี นะครับ แต่ในทางของ พี เอ็ม ไอ ของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ออกมาเป็นตัวเลขที่ไม่ดีนะครับ ในช่วงของตลาดอเมริกาก็ได้มีการยกตัวขึ้นไป ที่ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ จาก ราคา สามศูนย์หกสี่ สามศูนย์ห้าสี่ ขึ้นไปอีกประมาณ แปดพัน จุด นะครับ ที่ สามหนึ่งสามสี่ กันเลยทีเดียว นะครับ เช้านี้มีการลดตัวลงมาแล้วก็ย่อตัวเป็นไซด์เวย์ออกข้างนะครับ เพื่อรอคอยสถานการณ์ในช่วงข่าวเย็นนี้ ในเช้านี้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ทาง เอ็ก เอ ยู ก็ยัง นะครับ ยัง เขาเรียกว่าสวิง สวิงกอดคู่กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับท่านใดที่ เทรดทองคำในช่วงนี้ก็แนะนำบริหารการจัดการพอร์ตของท่านให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าการวิ่ง หนึ่งหมื่น จุดภายใน หนึ่ง วัน ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จุดภายใน หนึ่ง วันนะครับ มัน มันเป็นไป ไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังอยู่ในโซนนี้นะครับ วันนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหน เรามาดูกันนะครับว่า ข่าวในวันนี้ที่มีผลกระทบกับ ยู เอส ดอลลาร์โดยตรงนะครับ ก็คือช่วงเวลาทุ่มครึ่งมีการประกาศนะครับ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับ ซึ่งอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครั้งก่อนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขออกมาไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลย นะฮะ ถ้าวันนี้เขาประกาศออกมาแล้วไม่ดีส่งผลให้กับให้ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มีการ มีการยกตัวขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเทรนด์ หลักๆ หรือเทรนด์ใหญ่ของทาง ทางทองคำยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ ของทางทองคำยังเป็นเทรนด์ขาขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้ครับ กรอบใหญ่นิดนึง กรอบใหญ่นิดนึงนะครับ ก็คือโซน สามหนึ่ง สี่สี่ โซนนี้ ถือว่าเป็นแนวต้านอีกชุดหนึ่งที่สำคัญ นะครับ สามหนึ่งสี่สาม สามหนึ่งสี่สี่ นะครับ แล้วก็ สามหนึ่งสามแปด โซนนี้เป็นโซนพักตัวครับ อีกโซนหนึ่งที่เมื่อวานราคาลงมาเทสไปรอบหนึ่ง ก็คือโซน สามศูนย์หกแปด สามศูนย์หกแปด สามศูนย์ห้าแปด นะครับ โซนนี้ก็เป็นกรอบราคาซึ่งค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน ถ้าราคายืนเหนือ สามหนึ่งสี่สี่ ขึ้นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไปทำ all time high เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงมานะครับ เอ่อ test ที่ราคา สามศูนย์หกแปด สามศูนย์ห้าแปด ได้ ลงต่ำกว่าราคา สามศูนย์ห้าแปด เป็นต้นไปนะครับ ขา sell เริ่มมีการยิ้มได้นะครับ เพราะเช้านี้นะครับ ดูดี pivot ยังอยู่ในโซนของ pivot อยู่นะครับ ซึ่ง resistance อยู่โซนบนกันเลยทีเดียว แล้วก็ support หนึ่งเนี่ยเนี่ยก็อยู่ในโซน ในโซนราคาที่เรากำหนดไว้เช่นเดียวกันนะครับ support หนึ่ง แล้วก็ resistance หนึ่ง เป็นกรอบค่อนข้างใหญ่ครับสำหรับวันนี้เมื่อวานมีการสวิงค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าเขาทะลุขึ้นไป สามหนึ่งสี่สี่ ได้นะครับ ก็มีโอกาสไป test ที่ สามหนึ่งแปดหนึ่ง สามสองสองห้า ราคาเส้นแนว pivot กันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าทะลุ สามศูนย์หกแปด สามศูนย์ห้าแปด ลงมาได้นะครับ เขาสามารถที่จะไป test สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่หนึ่ง ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ สามศูนย์สี่ เนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ราคาลงมานะครับ มา test มาเกาะกลุ่มตรงนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็ support สาม อยู่ที่ สองเก้าเก้าแปด กันสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับราคาทองคำนะครับ กรอบใหญ่แต่ต้องมีโอกาสนะครับ แต่ต้องมีโอกาสไปในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นวันนี้เป็นวันศุกร์เรามาระวังกันด้วย เรามาดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับอ่าวันนี้คู่สกุลเงินนะครับฟรังก์สวิสกับแคนาดายกตัวขึ้นมาแข็งค่าขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่มีการอ่อนค่าไปนะครับแคนาดาแล้วก็ฟรังก์สวิสยกตัวขึ้นมานะครับ เพราะนั้นส่งผลให้แคนาดาจากที่เป็นตอนนี้นะ เป็น downtrend นะ เป็น downtrend ก็มีการยกตัวขึ้นมาบ้างนะครับ ยกตัวขึ้นมาบ้าง แต่เทรนขาหลักของทางฝั่งแคนาดาก็ยังเป็นเทรนขาลงนะนะครับ ส่วน อี ยู อาร์ ครับ อี ยู อาร์ นะครับ เมื่อวานมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ อี ยู อาร์ ยังมียังมีทรงเป็น sideway up อยู่นะครับ ส่วนปอนด์ก็นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น downtrend นะครับ วันนี้ อี ยู อาร์ มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อยู่ในโซนบน ส่วนปอนด์ก็ปอนด์ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ สองตัวนี้นะครับ วันนี้ออกแนวเขาเรียกว่าขัดแย้งกันนิดนึงนะครับ ออกห่างกันระหว่างยุโรปกับทางอังกฤษนะ ส่วนออสเตรเลียนะครับ ไปตามทางของเอ่อส่วนนิวซีแลนด์นะครับ ก็ไปตามทางของออสเตรเลียเลยนะครับ เป็นเทรนเดียวกันเลยก็เป็นเป็นเทรนขาลงนะครับ ซึ่งวันนี้เช้านี้อ่อนค่า ถ้าเช้านี้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์อ่อนค่านะครับ การกดดันราคาทองคำที่ลงมาเมื่อวานจะมีการกดตัวลงต่อเนื่องได้ไหมนะครับ เช้านี้ ยู เอส ดอลลาร์มีการยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยละนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู มีการอ่อนค่านะ ยังลงไปธีมเดิมของเมื่อวานยังกดดันราคาทองคำลงได้ต่อไหม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของกำแพงภาษีหรือ trade war ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งผลมาจากเมื่อวานนะครับว่าจะลงไป test ราคาที่ low เดิมได้ไหม test ราคาที่ low ที่เขามา test กันเมื่อวาน สามศูนย์หกแปด ได้ไหม นะฮะก็ลุ้นทางฝั่งของ ซี เอส เอ็ม นี่แหละ จะเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งครับที่มาช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์นะ สถานการณ์อื่นเกี่ยวกับข่าวข่าวของทาง คู่สกุลเงินในเช้านี้นะครับ เจ พี วาย มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับจากตัวเลข สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องของดัชนีการใช้จ่ายภาคครัวเรือน นะฮะ เจ พี วาย นะก็ ก็ก็พักตัวนะในระบบของ ซี เอส เอ็ม ก็ยังบอกพักตัวถึงแม้ว่าตัวเลขเขาจะออกมาเป็นสีเขียวก็แล้วแต่ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเองก็อยู่ใน list ของการขึ้นกำแพงภาษีของทางสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันบ่ายสามบ่ายสามโมง นะครับ สิบห้านาฬิกานะครับคำกล่าวของธนาคารกลางยุโรปเมื่อวานมีการเขาเรียกว่าขอเจรจากับทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะ ในบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่งจะเป็นยังไงกันบ้างทางยุโรปแล้วก็ทางอังกฤษ ต้องคอยติดตามกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าส่งผลเกี่ยวกับทองคำได้ด้วย ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็เรื่องของการจ้างงานนะครับ นอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ในเวลาทุ่มครึ่งอ่าทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มยี่สิบห้า อ่ะวันนี้สี่ทุ่มยี่สิบห้ามีทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับคุณพาเวลก็จะขึ้นมาแถลงการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น หลังจากนอนฟาร์มไปเรียบร้อยก็จะมีทางเฟดเข้ามา แถลงการอีกนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ ก็ระมัดระวังกันด้วยเช่นเดียวกัน นะระมัดระวังกันด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีคำกล่าวของทางคุณวอลเลอร์นะครับ มาอีก ตอนห้าทุ่มสี่สิบห้า แทรกแซงเข้ามาถี่มากยังไม่รวมถึงทางข่าวสารแทรกแซงของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นการเทรดที่ค่อนข้างที่จะวิ่งสวิงมากสำหรับทองคำและเป็นการสวิงอยู่ในกรอบใหญ่ด้วย ก็สุดท้ายสัปดาห์นะครับพยายามเคลียร์พอร์ตของท่านให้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 เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลในวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์กัน ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ นะครับเครื่องมือ UnicornDashboard แล้วก็เครื่องมือ UnicornPanel นะครับก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ ทางโค้ชแจ็คกี้ได้มีการทำคลิปแล้วก็มีการสอนวิธีการใช้งานนะครับอยู่ในช่อง YouTube เพราะนั้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ